เอาละต่อไปเดี๋ยวเราไปดู
เขาเรียกรถอะไร รถตักใช่ไหม
อันนี้พี่ตีกับสานุนนะคะ ก็พามาดูรถตักเนาะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ
ฝั่งนู้นขึ้นได้ไหมพี่ได้ได้
ก็มีพี่ตีพี่นุ่นนะคะ
เอาไปฝั่งนู้นก็ได้ มามาขึ้นมา
พี่วุ้นขึ้นไหม
นี่เป็นเบื้องหลังของพวกเธอก็พอแล้ว
มา
เชื่อ
ตรงนี้ก็จะไม่มีซื้อกุญแจไม่มีอะไรเลย โล่งๆเลย
พี่อย่าเพิ่งนะให้ดูขึ้นก่อน
เฮ้ยเร็วๆเฮ้ยเร็วเร็ว
เปียกนี่ทางนู้นเปียก
นี่ครับ นี่ภายในครับ โอ้ทัศนวิสัยในการมอง ชัดเจนเลย
มันเป็นไฟฟ้ายังไงอะ
ใช้แบตเตอรี่ครับตัวนี้ใช้แบตเตอรี่แล้วก็เอามอเตอร์มาขับเคลื่อน ขับเคลื่อนอ่าเกียร์
ก็คือเราไม่เติมน้ำมัน
ไม่มีน้ำมัน
ไม่มีน้ำมันเป็นไฟฟ้า
ใช่ไม่ อ่ามีแต่ไฟฟ้า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช้ได้กี่ชั่วโมงคะ
อ่าชาร์จทีหนึ่งนี่อ่าใช้ได้สี่ถึงหกชั่วโมง และ
สี่ถึงหกชั่วโมง
ใช่แล้วแล้วแต่งานงานหนักงานเบา
แล้วแต่งานหนักงาน
ถ้างานหนักก็ก็ลดลงมาเหลือสี่ประมาณนี้
อ๋อ อันนี้ก็คือชาร์จแบตแล้วก็ใช้งาน
ใช้งานได้เลย
เอ่อถ้าเราชาร์จเนี่ยใช้เวลาชาร์จนานไหมคะ
ชาร์จแล้วแต่เครื่องชาร์จถ้าเครื่องชาร์จใหญ่ ถ้าเครื่องชาร์จสามร้อยกิโลวัตต์เนี่ยชาร์จประมาณห้าสิบนาทีเต็ม
โอ้โหเร็วมาก
แล้วก็มันก็จะมีลดลงมาเรื่อยๆ
ๆ ค่ะ
ตามตามตามกำลังเครื่องชาร์จเรา
ตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่คะพี่
ตัวนี้ราคาตเขายังไม่เปิดตลาด
อืมยังไม่เปิด
ยังไม่เปิด
เออ
เอา
ตลาด
ยังยังไม่เอามา
มาโชว์ก่อนเอามาโชว์
อ๋อมาโชว์ก่อนเนาะ
โชว์ก่อน เราเราไม่แน่ใจว่าประมาณหกล้านหรือเปล่า ตามที่ได้ยินมานะ ไม่รู้
น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่คะคันนี้
น้ำหนักตัวนี้เท่าไหร่นะ มันจะมีเขียนไว้ตรงนี้อยู่ น้ำหนักตัวรถเอ่อเท่าไหร่นี่
สิบเก้าตัน
สิบเก้าตันใช่สิบเก้าตัน
สิบเก้าตัน
ก็แรงม้าเนี่ยอ่ามันจะเป็นกิโลวัตต์ ก็สองร้อยแปดสิบสองกิโลวัตต์
ค่ะ
ถ้าเทียบกับแรงม้าเครื่องยนต์ก็ก็บวกเออคูณหนึ่งจุดสามสี่ก็จะได้ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบแรงม้า
ค่ะ
ถ้าเทียบกับเครื่องยนต์
อันนี้ชื่อเรียกเต็มๆมันชื่อรถอะไรคะ
อันนี้ก็ก็เรียกรถตักนี่แหละ รถตักล้อยางไฟฟ้า
รถตัก ล้อยางไฟฟ้า
ใช่
รถตักล้อยางไฟฟ้าของ SANY ตัวใหม่นะคะ เป็นระบบไฟฟ้า
แบตเตอรี่เนี่ยจะรับประกัน 5 ปีหรือ 10,000 ชั่วโมง
ค่ะ
แบตเตอรี่กับมอเตอร์ มอเตอร์ไฟฟ้าครับแต่ตัวเครื่องจักรก็รับประกัน 24 เดือน เอ่อหรือ 4,000 ชั่วโมง ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ให้เนาะรู้สึกจะร้อน
อันนี้เปิดเครื่องใช่ไหม
อ่าเปิดเครื่องก็กดปุ่มเปิดธรรมดาปุ๊บ หน้าจอก็จะขึ้นมา อันนี้มอเตอร์เริ่มเริ่มทำงานแล้ว
อ๋อ สัมผัสได้เลยเนาะ
ต่อไปก็จะประหยัดน้ำมัน
ใช่ ประหยัดน้ำมันโซล่าครับ
ใช่
อ่าไม่มีโซล่า พัดลมมาเช็คระบบเอ่อติดที่แรกมันจะเช็คระบบทั้งหมดเลย
อืม
เช็คระบบมอเตอร์ทั้งหมดเลย
สะดวกสบาย
ก็หน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้ มีกล้องมองหลังแล้วก็มีโชว์ไฟ โชว์แบตเตอรี่นะครับ เหมือนโทรศัพท์เรา
อ๋อ
แล้วก็จะมีอ่ากำลังที่เราเอ่อใช้งานใช่ แล้วก็ชั่วโมงการใช้งาน แล้วก็ความเร็ว ความเร็วตัวเนี้ยอ่าเกียร์สองความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 40 กิโลเมตรกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ค่ะ
ค่ะ
อ่าถ้าความเร็วต่ำมาถ้าเป็นเต่าก็จะเป็นประมาณ 13 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าสตาร์ทก็ที่จริงมันมันก็สตาร์ทแล้วนะตอนเนี้ยพอเราถ้าเรายกอะทำงานได้เลยอ่า
อ๋อแต่ถ้าเราไม่ยกคือเสียงมันก็จะเงียบอย่างนี้เลยไหม
อืม
ใช่ใช่ใช่ถ้าเราไม่ยกมันก็ไม่ทำงาน
คะ คือเราไม่ขยับมันก็ไม่ทำงานไม่อะไรเลย
ใช่ใช่
ถ้าเทียบกับ
ตอนนี้
ถ้าเทียบกับรถตักที่มีเครื่องยนต์ก็เหมือน
เออ
มันก็จะเสียงดัง
รถที่ดับเครื่องไว้ใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะอ่าไม่รู้
อืม
มีคนไหม
จะโดนไอ้นี่หรือเปล่าให้ให้
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีแม่
มีคนหรือเปล่า
เออให้เอาป้ายออกหน่อยเอา
เอ๊ะ
เอาเอาป้ายออกหน่อย
ป้ายออกหน่อย
เออเออว่าหน่อยว่าหน่อย
อ่าดีมาก
ใส่เดียว
เออทำดีๆสิ อ่า ใครใช้พี่ลิงเราอืมยังยังกวนอีก
เอายกนะครับ ยกนะครับ ไม่มีเสียงนะ ยกขึ้นได้เลยนะ ไม่มีเสียงเนี่ยยกแล้วครับ อ๋อยกก็แค่ดึงคันโยกขึ้น
ก็เงียบ
ใช่ใช่ยก
ถ้าเราปล่อยก็จะเงียบ
ใช่
อืม
สักพักมันก็ตัดมอเตอร์ก็
เนี่ยมันก็ตัด
ตัดเลย
ตัดเออ
มันก็ดับ
ใช่
เหมือนรถ
เหมือน
ไม่ได้ติดเครื่อง
อ่าใช่
อ่า
แต่ความเป็นจริงก็คือเราสตาร์ทอยู่
อ่า ตัวนี้จะมีสองเกียร์เกียร์หนึ่งกับเกียร์สองเดินหน้ากับถอยหลัง
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรเอ่อปุ่มก็ไม่เยอะตัวนี้
ถ้าเทียบกับรถที่ใช้น้ำไอเครื่องยนต์น้ำมันเนี่ยปุ่มจะเยอะใช่ไหมคะ
เครื่องยนต์ ใช่ครับ ผมจะเยอะพวกเครื่องยนต์รอบเครื่องอะไรมันต้องใช้หมด
ใช่
รอบคันเร่งอะไรต้องใช้หมด ตัวนี้เรา
อันนี้ก็คือ
เราเหยียบคันเร่งปุ๊บเหยียบแรงมันก็ไปไปแรงเหยียบเบามันก็จะ
อันนี้ เท่าที่รู้ก็จะมีปุ่มสตาร์ท
มีคัน
สตาร์ท
อันนี้ไฟประมาทไฟ
เร่งกับเบรกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มีคันเร่ง
เลี้ยว ไฟสูงไฟต่ำ
ใช่
ปัดน้ำ
ปาน้ำ
ปัดน้ำฝน
ฝน
ฝนครับ อันนี้ก็ไฟ
อันนี้ฉีดน้ำ
เอออันนี้ก็ไฟไฟไซเรน
หรือเปล่า ก็ไม่เยอะนะ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะ
ปุ่มแค่นี้เอง
เป็นตาจำง่ายอยู่
โอ้ง่ายๆเลยเนาะ
อันนี้ก็เอาลงเอายกขึ้นยกลงนะคะทุกคน
โอ้ ไวมาก
ว้าว
เงียบ
เสียงไม่ค่อยดังเนาะ
เสียงเงียบ
เดี๋ยวลองเดินหน้านะ
เสียงเงียบมาก
ลองเดินหน้า
เดี๋ยวหนูจับดียัง
อ่ะ
จับดีแล้ว
จับดีๆนะ
ลองเดินหน้าจับให้ดีๆนะคะ
เอาลองเดินหน้าเดินหน้า
ไปค่ะ
ก็จะยกแล้วก็เดินหน้า
ประมาณนี้
อ๋อ
อืม
เหยียบแรงก็ไปแรง เหยียบเบาก็
ไฟเบา
เบา อยู่ที่คันเร่งเรา
อืม
คันเร่งเรา
ประมาณนี้ครับ
เหยียบแรงไปแรง เหยียบเบาไปเบา ไม่เหยียบก็ไม่ไป
ทุกวันนี้ทันสมัยทุกอย่างเลย เป็นไฟฟ้าแล้ว แมคโครจะมีไฟฟ้าด้วยหรือเปล่าคะ
มีอนาคตมี
อ่า
น่าจะมีอนาคต
อนาคตน่าจะมีแมคโครเป็นไฟฟ้าแล้ว ประหยัดน้ำมันได้เยอะ
อันนี้ก็คือปิดแล้ว
ครับ อันนี้คือดับแล้ว ปิด
ดับ
ดับแล้ว
สวิตช์แล้ว
เรียบร้อย
ว้าว
ไม่มีอะไรมีปุ่มทีเดียว
ที่เดียว
ก็สำหรับใช้งานในโรงสีข้าวอะไรแบบ
เปิด
อันนี้นะ
นี้
กับปิดนี่ก็เหมือนเดิมนะครับ
คะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆเนาะว่าเป็นยังไงบ้างคือแบบเงียบไม่ค่อยดัง
ไว้เนี่ยเข้ามา
ยอดเลย
เท่าไหร่นะไปพี่ตีพี่ตีลงก่อนน้อง
ฮะ
เดี๋ยวพาไปดูรอบๆพวกแบตเตอรี่ต่าง
พาไปดูรอบๆ นี่นะคะ ทุกคนเอ่อพี่ก็จะเปิดให้ดูหมอแบทนะคะ
ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ว่าเป็นยังไงเนาะ
อันนี้เราจะเรียกว่าห้องเครื่องหรือว่าห้องอะไรดีเนี่ย
ๆก็ตัวควบคุมตัวห้องควบคุมครับ
ห้องควบคุมเนาะ
control ก็จะมีตัวนี้แบตเตอรี่จะมีแปดลูกครับ
โอ้
อ๋อที่เรามองเห็นนี่คือแบตเตอรี่
ใช่ใช่ครับ ตัวนั้นก็จะเป็นเอ่อตัวตัวกล่องควบคุม
ครับ
ตัวรับรับไฟจากแบตแล้วก็มาจ่ายไฟให้พวกมอเตอร์ ตัวกล่องควบคุมทั้งหมด ใช้น้ำระบายความร้อนน้ำลอยลอยเย็น ระบายความร้อนทั้งแบตทั้งตัวควบคุม
ครับ
จะมีหม้อน้ำด้วย ระบายความร้อนเวลาทำงานอ่าต่อเนื่อง
นี่ครับ ห้องแบตห้องควบคุม
เรียกห้องควบคุมไม่ใช่ห้องเครื่อง
ถ้าถ้าถ้าตัวนี้เราจะเราจะเรียกว่า
ห้อง
อ่า
ห้องเครื่องยนต์เนาะ
เครื่อง
ใช่ใช่
ตอนนี้จะเป็นห้องควบคุม ดูล้อสิเท่าตัวเราเลย
แค่สับนี่ก็ perfect แล้วครับ
สุดยอด ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
รถตักไฟฟ้า